안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่เป็นประเด็นกันอยู่ในตอนนี้นะครับหลังจากที่คอนเสิร์ตที่ฮ่องกงเนี่ยแสดงจบไปนะครับ JENNIE จาก BLACKPINK ได้ถูกพูดถึงจนกลายเป็นประเด็นใหญ่โตเลย แล้วก็มีคนเนี่ยให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจากในเว็บปอเองก็ตาม รวมไปถึงใน Twitter นะครับมีแฟนๆเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องราวนี้กันอยู่โดยเฉพาะแฟนอินเตอร์ ซึ่งเรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังจากการแสดง BLACKPINK BORN PINK World Tour in Hong Kong สามวันติดเนี่ยได้จบลงนะครับมีแฟนๆชาวจีนบางส่วนเนี่ยออกมาพูดถึงกัน จะต้องบอกว่าเป็นแอนตี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่าออกมาเหมือนก่อประเด็นขึ้นมาว่า JENNIE นั้นดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบชาวจีนสักเท่าไหร่ การแสดงในฮ่องกงสามวันติดนี้มีความรู้สึกว่า JENNIE นั้นแสดงได้ไม่เต็มที่เต้นเบา ดูไม่ค่อยมีอารมณ์กับการแสดง ดูไม่ค่อยใส่ใจกับการแสดงเท่าไหร่ ดูเฉยเฉยชาชาในฮ่องกงทั้งสามวันตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่สองแล้วก็วันที่สามเลยนะครับ ใน Twitter เนี่ยมี แฮชแท็ก JENNIE นะครับและแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปพูดถึงกันอยู่มากมาย บ้างก็บอกว่าฉันนั้นไม่ได้เป็นแฟนคลับของ JENNIE แต่ฉันก็ไม่เคยเรียกชื่อเธอเลย แต่ฉันรู้สึกโกรธและไม่พอใจมากๆ ได้โปรดดูทัศนคติของ JENNIE ที่มีต่อแฟนๆชาวจีนและแฟนๆทุกคนมันต่างกัน ฉันเข้าใจได้เลยว่าเธอนั้นทำไมถึงต้องถูกคนจีนด่าเพราะการแสดงของเธออะไรประมาณนี้นะครับ และก็มีอีกมากมายหลากหลายทวิตเลยที่บอกว่า JENNIE นั้นดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจเต้น ดูหย่อนยานในการเต้น ดูไม่มี energy ในการแสดงคอนเสิร์ต ซึ่งเรื่องนี้นะครับกับ JENNIE เนี่ยถูกพูดถึงกันอยู่หลายครั้งมากๆเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ถูกพูดถึงกับการแสดงของ JENNIE บนเวทีนะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยก็บอกว่าการเต้นในคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเต้นแรงอะไรขนาดนั้นเลย และที่สำคัญนั้นสาวๆ BLACKPINK ร้องสดกันตั้งแต่เพลงแรกไปจนถึงจบคอนเสิร์ตเลย การที่จะต้องเต้นแรงเต้นหนักมากๆเหมือนกับใน เอ็ม วี และจะต้องร้องสดไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างยาก ดังนั้นเนี่ยจะต้องเบาการเต้นลง แล้วก็เน้นกับการร้องกับการ perform ทุกอย่างให้มันลงตัว จะเน้นเต้นอย่างเดียวไม่ได้นะครับ บางทวิตเนี่ยถึงกับพูดขึ้นมาเลยว่า JENNIE นั้นพูดคำว่าฮ่องกงบ่อยเกินไปหรือเปล่าทำไมต้องพูดคำว่าฮ่องกง แต่แฟนๆก็บอกกันนะครับว่านั่นแหละคือการสร้าง energy ของ JENNIE ในคอนเสิร์ตให้ BLINK ทุกคนเนี่ยได้กรี๊ดได้ฮึกเหิมขึ้นมา และที่สำคัญจัดคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงทำให้ JENNIE เรียกแฟนๆว่า BLINK ฮ่องกงจะให้ JENNIE เรียกแฟนๆว่า BLINK ประเทศไหน และล่าสุดเลยนะครับชื่อของ JENNIE เนี่ยติดเทรนด์ในเวยป๋อขึ้นมาและก็มีการสร้างข่าวลือต่างๆมากมายนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจแฟนคลับของ JENNIE เนี่ยไม่พอใจกันเป็นอย่างมาก ในตอนนี้ก็ออกมาเรียกร้องให้ทาง วาย จี นั้นได้มีการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ แล้วก็จัดการคนที่สร้างข่าวลือปลอมๆขึ้นมา ให้หลาบจำให้เด็ดขาดกันไปเลย ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคนที่มาโจมตีว่า JENNIE เต้นเบาไม่ตั้งใจเต้นเนี่ยได้ไปดูคอนเสิร์ตจริงๆหรือเปล่านะครับได้ดูตั้งแต่โชว์แรกจนถึงโชว์สุดท้ายกันไหมซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็บอกว่าจากที่ติดตามดู JENNIE นั้นเนี่ยก็ไม่ได้เต้นเบาอะไรเลย และนี่เป็นการเล่นคอนเสิร์ตไม่ใช่เป็นการมาเปิด เอ็ม วี ให้ดูนะครับถ้าอยากให้แบบว่าดูแบบ performance จัดเต็ม เต้นหนักๆ เต้นแรงๆ เนี่ยก็ตามดูกันใน เอ็ม วี ได้เลย แต่ว่าถ้าหากบนคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย perform บนคอนเสิร์ตทั้ง สี่ สาวคือทำได้ดีมากๆ ทั้งเต้น ทั้งร้อง ทั้ง entertain แฟนคลับมันลงตัวมากๆ แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากๆ นะครับ คนที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงเนี่ยก็ออกมายืนยันกัน แฟนๆ ที่ติดตามผ่านทางโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยก็ออกมายืนยันกันสำหรับใครเนี่ยที่เข้ามาฟังคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้กับ JENNIE BLACKPINK นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ